ตอนนี้อิมมี่มีเด็กฝึกงานในหน่วยงานทั้งหมด เก้า คนนะคะ ซึ่งจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆนั้นแหละค่ะที่ครบ เก้า คนว่าเดี๋ยวจะมีเด็กเข้ามาแล้วก็ออกไปตามรอบที่มหาลัยเขาจัดไว้
อ่ะคนถัดไป
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ อี พี เก้า นะคะ part ที่สองของเด็กเอ๊ย เด็กฝึกงานนะคะ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะว่า part แรกหรือ อี พี ที่ผ่านมาเราเป็นยังไงนะคะ ก็ไปดูที่คลิปด้านบนนี้ได้เลย ค่ะสำหรับ part นี้นะคะ จะเริ่มด้วยการพาไปดูกันค่ะว่าน้องมาฝึกงานเนี่ยน้องๆเขาจะได้ไปดูกลุ่มผู้ป่วยในกับกลุ่มผู้ป่วยนอกเนาะนะคะ อย่างแรกที่จะพาไปดูคือกลุ่มผู้ป่วยใน ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่สามารถจะไปถ่ายทำนะคะ ตอนที่อยู่ในหอผู้ป่วยได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะมาพูดให้ฟังคร่าวๆเท่านั้น เดี๋ยวจะให้น้องฝ้ายมาเล่าให้ฟังนะคะว่าคนไข้ในเนี่ยน้องๆก็จะได้ดูอะไรกันบ้างค่ะ
น้องจะต้องอ่านเคสตอนเช้าค่ะ จะมีตารางเคสมาเคสที่ได้รับมอบหมาย อ่านเคสตอนเช้าให้เข้าใจค่ะ แล้วก็ให้มาอธิบายให้ฟัง รวมถึงดูผลแลบดูเอ็กซเรย์ก่อนไปเข้าเคสค่ะ แล้วก็จะต้องถามน้องก่อนว่าวันนี้จะทำอะไรคนไข้บ้าง จะตรวจอะไรเพิ่มเติมค่ะ
อืมวันวันนี้น้องติเป็นยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้ได้ลองได้ลองทำเคสที่ลองเขียนก็มีอ่าผลตรวจที่อาจจะขัดแย้งกันก็ต้องมา discuss ต่อไปครับผม
อันนี้คือเรื่องหัวฟูนี่ไม่เกี่ยวใช่ไหมไม่เกี่ยวกับ
อ๋อ
ฝึกงานใช่ไหม
ก็ <laughs> ก็ก็คือเวลาขึ้นวอร์ดแล้วต้องใส่หมวกเขียวๆมันก็อาจจะมีผมฟูได้บ้างครับ
อ่าอ่ะน้องแพรเป็นไงคะขึ้นบอร์ด
เยี่ยมยอดไปเลยค่ะวันนี้ <laughs> ก็คือสำหรับการขึ้นหมวดนะคะก็คือส่วนใหญ่อ่านช้านะตัวย่อมันจะค่อนข้างเยอะนิดนึงอาจจะต้องใช้เวลาสำหรับมือใหม่ในการอ่านนะคะใช้เวลาหน่อย
โอเค
ใช้เวลามากเลยทีเดียว
โอเคแสดงว่าทุกเคสที่เราขึ้นส่วนใหญ่ก็จะมีพี่เขาจะคัดเลือกเคสมาให้เขียนเนาะใช่ไหมแล้วก็จะเตรียมไปสู่การ
<laughs> ใช่ค่ะ
present เคสต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เพื่อให้น้องเข้าใจเคสมากขึ้นค่ะ แล้วก็ให้ดูว่าแบบการตรวจร่างกายอะไรอย่างเงี้ยแบบพวกแปลผลน่ะน้องแบบเข้าใจจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแปลผลถูกไหมหรือว่าทรีทเมนต์ที่เอามาใช้กับคนไข้เหมาะสมกับคนไข้ไหม
อืม พยาบาลคือรับคอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเคสผู้ป่วยในนะคะ หรือว่า ไอ พี ดี ค่ะ ก็คือประวัติของผู้ป่วยนะคะ ก็
นี้ก็จะมา present เคสนะคะ เป็นผู้ป่วยหญิงไทยนะคะการปิดวาล์ว repair ค่ะ เมื่อวันค่ะแต่ว่าไม่ได้ทำเอ่อ walk walker นะคะ เนื่องจากคนไข้นะคะมีอุจจาระเลอะค่ะทำให้พยาบาลรับไปอาบน้ำต่อ
และนี่นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของการดูคนไข้ ไอ พี ดี หรือผู้ป่วยในนะคะ ซึ่งผู้ป่วยในของเราเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนไข้ที่ทำบอลลูนนะคะเนื่องจากเส้นเลือดหัวใจตีบ หรือไม่ก็จะเป็นคนไข้กลุ่มที่ต้องผ่าตัดเปลี่ยนเส้นเลือดหัวใจ แล้วก็จะเป็นกลุ่มคนไข้เปลี่ยนลิ้นหัวใจ ซ่อมลิ้นหัวใจ ปิดลิ้นหัวใจ ที่สำคัญอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มคนไข้ที่ผ่าตัดปอดนะคะ ซึ่งจะเป็นคนไข้กลุ่มหลักที่ในหน่วยฟื้นฟูหัวใจดูแล เพราะนั้นเนี่ยเด็กๆก็จะได้ดูคนไข้กลุ่มนี้เป็นหลักเลย ซึ่ง ไอ พี ดี ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีพาไปดูเคสใช่ไหม ดูคนไข้เสร็จนะคะ ทำคนไข้ปรึกษาเคสกับ ซี ไอ แล้วก็จะมีให้มาเขียนเคสนะคะ อย่างที่น้องอุ้มกับน้องฝ้ายได้บอกไป และนี่มาดูกันค่ะว่าหลังจากเป็นคนไข้ผู้ป่วยในแล้วเราก็ต้องไปหาผู้ป่วยนอกกัน เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าผู้ป่วยนอกเราสอนอะไรน้องบ้าง ไปดูกับน้องป๊อปกันเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูใน part ของ โอ พี ดี part แรก ปกติแล้วถ้าเป็น โอ พี ดี เนี่ย น้องจะได้ดูอะไรบ้างคะน้องป๊อป
อ๋อ ก็ โอ พี ดี น้องจะได้ดูก็คือถ้ารูปแบบหลักๆเลยก็จะเป็นก็คือเป็นสามอย่างแนวทางการติดตามอาการของคนไข้ การฝึกคนไข้ผ่านทางวิดีโอคอลแล้วก็การฝึกคนไข้เฟสสองที่โรงพยาบาล
อืม ก็คือเราจะมี part โอ พี ดี อยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเฟสสอ่งเราก็จะมีทั้งแบบคนไข้หัวใจแล้วก็คนไข้ปอดด้วยเนาะ
ใช ใช่ มีทั้งสองแบบเลย
อ่า เดี๋ยวเราวันนี้มาดูกันนะคะ ว่าใน part เนี้ยเด็กๆเขาได้ดูอะไรกันบ้าง ไปเลย
เหลือเวลาอีกสี่นาทีค่ะ
ใช่ครับต้องเดินเร็วๆ แต่ที่ก่อนว่าเดินที่จะมาที่ เดินเร็วแต่ว่าไม่ให้วิ่งแล้วก็ไม่หกล้มนะครับ อย่าเพิ่ง เริ่มเลย อย่าวิ่งนะครับไม่วิ่งนะเดินอย่าง
นี่นะคะเป็นส่วนของการฝึกงานในส่วนของ โอ พี ดี ส่วนที่น้องกำลังทำอยู่อะค่ะเรียกว่าการทำวิดีโอคอลนะคะก็คือเป็นการพาคนไข้ฝึกออกกำลังกายตั้งแต่ฝึกหายใจบริหารพวกปอดนะคะแล้วก็ออกกำลังกายกล้ามเนื้อแขนขารวมไปถึง อ่าการเพิ่มตัวสมรรถภาพของหัวใจและปอดด้วยนะคะ จะทำผ่านทางโปรแกรม Line Official ของทางหน่วยงานเราค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคืออันเนี้ยน้องก็คือเหมือนได้เรียนรู้ใน part ของทำคนไข้ที่บ้านด้วย ไม่ได้ทำแค่อยู่ในโรงพยาบาลอย่างเดียวถูกไหมคะ
ใช่ค่ะน้องก็จะมีการเตรียมตัวด้วยการ ศึกษาเคสผู้ป่วยที่ได้รับมอบหมายนะคะแล้วก็จะมีการให้น้องเนี่ย plan ท่าออกกำลังกายว่า ควรจะออกกำลังกายดีไซน์ท่าไหนที่เหมาะสมกับคนไข้แต่ละเคสค่ะ เพราะว่าเวลาเราออกกำลังกายที่บ้านเราต้องประเมินความเสี่ยงเพราะคนไข้ไม่ได้อยู่กับตัวเราคนไข้อยู่ที่บ้านกับญาติต้องประเมินทั้งความปลอดภัยในการพลัดตกหกล้มในผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ความหนักของการออกกำลังกายที่เหมาะสมเพื่อไม่ให้เกิดอีเวนต์ของทาง cardiac ได้ขณะที่คนไข้อยู่ที่บ้านค่ะ
ดีค่ะ ขออีกสามทีนะคะ หายใจเข้าลึกๆดีค่ะ เอาออก
ตอนนี้ก็คือเคสที่กำลังจะมาฝึกนะคะ น้องๆก็ กำลังซักประวัติกันอยู่นะคะ แล้วก็บอกคนไข้ว่าวันนี้จะทำอะไรกันบ้าง ก่อนที่จะพาคนไข้ไปฝึกกันเนาะ ส่วนสองคนนี้นะคะ เขาก็ทำหน้าที่ในการ เฝ้าดู ว่า จะมีเหตุฉุกเฉินอะไรในยิมนี้หรือเปล่า ไม่มีหรอกเนาะ น้องแพร อันนี้คือใส่ใส่รัดเอวคนไข้ไว้ทำไม
เพื่อที่เอ่อถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเอ่อคนไข้ถลายตัวเครื่องมันจะหยุดให้
มันเป็น emergency ลูกไม่ได้
มันเป็น emergency ถ้าคนไข้เดินไม่ทันหรือสายนี้มันตึงแล้วตรงนี้มันหลุดปุ๊บเครื่องมันจะหยุด
เครื่องมันจะหยุด
alarm ไม่ให้ไปต่อ แต่ถ้า
สำคัญกับคนไข้ไหม
สำคัญค่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่ใหม่จะสอนวัดความดันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะให้น้องวัดยังไงอะคะ
ก็เดี๋ยวให้วัดเป็นแบบ manual นะคะ ก็เอา cuff เนี่ยใส่ที่แขนคนไข้เนาะแล้วก็เราจะใช้ steth ฟังที่บริเวณ brachial artery ค่ะ
เดี๋ยวพี่ป้อมจะทำให้ดูใช่ไหมคะ
ความ challenge อยู่ที่ต้องแยกระหว่างเสียงตุบของหัวใจกับเสียงตุบที่ฝ่าเท้าคนไข้ให้ได้
เนาะเพราะเราจะใช้เราจะใช้แบบนี้กันเป็นหลัก เราจะไม่ค่อยใช้แบบ auto นะเพราะการออกกำลังกายมันจะสามารถเพี้ยนได้ตลอด เราก็เลยจะให้ได้เรียนรู้เรื่องของการใช้ manual วัดมากกว่านะคะ ฟังเอาเองเนาะ
ถ้า ใช่ก็คือเราจะอันนี้น้องเขา plan ไว้ว่าจะวัดทุก ห้า นาทีแล้วเวลาเปลี่ยน step ก็แนะนำว่าถ้าในช่วงแรกที่ยังฟังไม่แม่นก็พอ สี่ นาทีเราวัดได้เลย จริงๆตัวนี้ถ้ารัดไว้แล้วรัดไว้ได้เลยก็ได้ค่ะ ถ้ามันไม่ไหลลงรัดแน่นๆเดี๋ยวดึงแขนเสื้อขึ้นแล้วก็รัดไปได้เลย จะให้เผื่อเวลาประมาณ หนึ่ง นาทีในการฟัง ความเหนื่อยค่ะ ให้กี่คะแนนดีคะ ถ้าเบอร์เจ็ดสบายสบายเบอร์เก้าไม่เหนื่อยไล่มาเรื่อยๆเบอร์เจ็ดนะคะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าหายใจไม่สะดวกออกกำลังกายนะคะ ขึ้นไหม เอาเอามีขึ้นกว่าเก้าห้า มีสูงกว่าเก้าห้าไหม เก้าหก
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ ถึงไหมคะ
อืม
เวลาเนี่ยค่ะคือถ้าเกิดเป็น
อืม
resting อะเรามีไว้แบบเนี้ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าพอคนไข้มี
อืม
activity อะค่ะใช่เราก็น่าต้องให้มันให้มัน
ขยับใช่ไหม อืม
เพิ่มไปเลย แล้วก็ไม่ต้องแฮนด์สูงมากให้ตัวที่เนี่ยอยู่บริเวณใกล้ๆกับตัวข้อพับ
อืม เอา ไม่ต้องเลยอืม
ให้มันก็คือประมาณ
อืม
ที่เราถ้าเกิดมันสูงเยอะเกินไปอ่ะพอเราวาง steth ไว้บนตรงข้อพับอ่ะ
อืม
เราจะไม่ค่อยได้ยินเสียง
อืม
ใช้มือล็อกไว้ให้ firm เลยก็ได้ค่ะ
เคยลองใช้มือจับแล้วมือมันขยับแล้ว
อ๋อเราเราก็ต้องแบบแนบมือแล้วกดไป
มันก็จะมีเสียงกุ๊กกุ๊กกุ๊กอืม
คนไข้ปล่อยแขนสบายๆค่ะ หาหงายมือวางไว้
อืม
เท่าไหร่นะคะเมื่อกี้ของพี่
ร้อยเจ็ดสิบ
กับอีก
เจ็ด
ถูกค่ะ เออแต่ของให้ทำความดันสูงขึ้นแบบเร็วมาก
และนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของ part ผู้ป่วยนอกนะคะ ซึ่งตอนนี้เราดู part ผู้ป่วยนอกไปถึง สาม part สี่ part สี่นะคะ ก็คือจะมี part การติดตามอาการนะคะ part ของการทำ video call part ของการฝึกระยะที่สองนะคะ แล้วก็เมื่อ อี พี ก่อนหน้าเราพูดถึง CPET ไปแล้วนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่ายังไม่จบแค่นี้นะคะ ไว้มาดูกันต่อใน part หน้าละกันเนาะว่ายังมีอะไรอีกที่ยังต้องสอนเด็กฝึกงานกลุ่มนี้อยู่ อี พี หน้าจะน่าจะเป็น part สุดท้ายของการดูเรื่องของเด็กฝึกงานแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามกันไปด้วยนะคะ That's all for today นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Immy ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะ อยากจะให้ เพิ่มเพิ่มเติมเนื้อหาอะไร แล้วอยากมีส่วนไหนที่อยากจะมาชมกันเพิ่มเติมใน channel ของ Immy นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย